ตอนนี้นะครับ Doors Update แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มีคนงงด้วยแล้วนี่คืออย่างวันนี้เลขอย่าง ผมอยู่ ทุกคนสามารถเล่น Backdoor กับ The Mine ได้แล้วนะครับว้า อนาคตน่าจะเป็นอันนั้นนะ เฮ้ย เราออกมาเลยเหรอ ตอนแรกเราต้องอยู่ในลิฟต์ไม่ใช่เหรอ เราออกมาเลย อุ้ยเลยภาพสวยมากเลยอะทุกคน ภาพสวย อ่ะฮะเปิดมาเจอฟิวเลย อุ้ย โอ้ ภาพสวยขึ้นเลย โอ้ ต้องชมเอลสเปนนะเนี่ย ภาพ สวยขึ้น หรือ ภาพสวยขึ้นมากๆเลยอะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะไม่เป็นอย่างนี้นะอู้ไฟแช็ก โอ้ ภาพทุกคนรู้สึกไหมภาพมันสวยขึ้นนะ แต่แต่ไอโคมไฟนี้มันจะอยู่ทุกจักรวาลไม่ได้นะเพชเชอร์มันก็อยู่นะเนี่ยไอโคมไฟเนี่ย เฮ้ยภาพสวยขึ้นนะครับภาพสวยขึ้นอะไร ภาพสวยขึ้นมากเลยทุกคน เทียนสีฟ้าผมก็ยังไม่เอากลับคืนนะครับ ถ้าผมเอากลับคืนแล้วมันจะหายไปเลยนะครับ ผมได้ฟิวแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าอัปเดตนี้จะช่วยให้ เออ เวลา cutscene เอ้ไม่ใช่ เวลาการโหลดอันนี้สั้นลง โอ้แสงกระดิกอะไรก็สวยขึ้นนะเนี่ยทุกคนรู้สึกไหมมันแสงสวยขึ้นนะเนี่ย โอ้แสงสวยซึ่ง ทุกคนผมจะบอกอะไร ทุกคนสามารถเอาอีเวนต์เวนต์ของ เอ้ยไม่ใช่อีเวนต์ดิ ทุกคนสามารถ เล่น The Mine กับ Backdoor ได้แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ อะไรนะที่ผมเล่นไปเมื่อวานอะที่เขาให้ ที่จัดอันนั้นนะจัดอันนั้นอะเขาชื่ออะไร ไอ้เขาชื่ออะไรโอ้เปิดมาเจอห้องอย่างนี้เลยนะเนี่ย ลองกิกเกิลด้วยเพิ่มเสียงก่อน กิกเกิลอยู่ไหนจ้า ถ้าอยู่ใดบอกด้วยจะเอากดสติ๊กปาใส่หน้า อาจจะมีเสียงไก่ร้องนะครับเพราะว่า ไก่เพิ่งตื่นไก่ผมเพิ่งตื่น แต่ดีมากเลยอะดู ทุกคนดูประตูดิร้อยสามโอ้ ทุกคนดู ก็สวยขึ้นจริงๆอ่ะแล้วเป็นเวอร์ชันสองหนึ่งห้าห้าแปดสองเอ้ยศูนย์สามด้วยเพิ่งรู้ว่าเป็นเวอร์ชัน เมื่อกี้ร้อยสามนี้ร้อยสี่ เฮ้ยห้องแบบนี้ต่อเลยเหรอเนี่ยปกติมันไม่มีต่อนะห้องนี้ แล้วใครมันวางก้อนหินขนาดยักษ์ไว้ตรงนี้เนี่ย ร้อยห้า เฮ้ยต้องใช้โกสติกอะ จริงๆเราใช้ไฟสายก็เอ้ยไฟสายไฟฉายก็ได้นะเนี่ย กลัวแมลงว่ะจริงๆ เวลาเราเปิดไฟฉายไว้มันชอบมันดักหน้าเรา เฮ้ยถ่านเอามาทำไมอ่ะ ผมว่ากัมโบมัน เดินผ่านแน่เลยแบบเนี้ย ดูดิสวยขึ้นมากโอ้ดิอายนะครับแสงสีม่วงนี้เฮ้ยน้ำสวยขึ้นนะ ผมชมเลยโอ้โหสองอันเลยล่ะ โอ้มันดับมันว่ามาดักหน้าเลย อะ ค้างเหรอ ฮะ ค้างอ่ะอ๋อเพิ่งเปิดโทนึกว่าค้าง ร้อยสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห ไปแอบกันดิ เคาน์เตอร์ โอ้โหเพิ่งมาเหรอ ปกติมันจะมาทุกห้องหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะอีลัชเนี่ยลัช ลัชชี่เนี่ย อ้าวเฮ้ย ทุกคนผมเจออีกิโก้ มันดักอยู่หน้าเลย อืม ร้อยสิบสาม เฮ้ยเฮ้ยห้องฟิกเกอร์สวยขึ้น มีหมอกด้วย โอ้ ผมขอชื่นชมอีกทีเลยเอลสเปซทำสวยขึ้นว่าอยู่ทำไมอัปเดตนานจัง ไฟกระพริบ ร้อยสิบห้า เฮ้ย ว้าเกือบเหยียบแล้วไงเอ๊ะ สเก็ต ร้อยสิบหก เฮ้ยร้อยสิบหกหรือร้อยสิบเจ็ดสิ นึกว่าตัวอะไร อืม นี่ไงร้อยสิบเจ็ด เอ้ย แล้วผมจะแอบไงไม่มีตู้ ร้อยสิบเก้า เนี่ยห้องนี้มีตู้ ทุกคนดี ดูสวยมากเลยอ่ะ โอ้มันตามมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย ฮะ ฮะ อะ อุ้ย ไม่เคยเห็นห้องนี้เลยอ่ะ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดป่าวะ อีดูปนี่เลย นั่นไง เฮ้ย เมื่อกี้ผมยืนไงไกดิ้งไรก็มาด้วย ขอปัตเตอร์หน่อยเจ็บเหลือเกินนะโอ้เจอแล้วปัตเตอร์ พอจะมาก็มาไอ้ตู้แบบนี้มันไม่ได้หาง่ายๆเลยนะทุกคน มันเป็นแบบตู้แบบนี้หายากมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ยเสียงมาเฮ้ยห้องนี้เฮ้ย มันใช้เถาวัลย์ด้วยเอ้ยไม่ใช่เถาวัลย์เลย โอเคมันมาละ เฮ้ยทุกคนผมเห็นล็อกเกอร์ใหม่มันต้องใช้ lockpick ใช่ไหมอันเนี้ย ใช่มันต้องใช้ lockpick เนี่ยเห็นไหม เป็นรูปกุญแจส่วนที่ ไม่มีรูปกุญแจคือ เฮ้ยขอปัตเตอร์เออ อ้าว อ้าวห้องห้องเฮาแบบใหม่เหรอเฮ้ยเฮาแบบใหม่ เว้ย โอ้ยนี่ โอ้ผมงงอะอะอะ อือหือห้องเฮาแบบใหม่เฮาดิเฮาอะไรล่ะ โหมีให้เก็บเหรียญด้วยนะ ไม่เกรงใจตัวเลย ล่องนี้เราไม่ตกด้วยนะ เฮ้ยแต่ห้องเฮายาวมากเลย โอ้ยเวลาจะแลกอีเฮา เฮ้ยเฮาเฮ้ยนั่นไงประตูประตูประตู อีโฮเอ้ยอีโฮพอเถอะ ยี่สิบเจ็ดเองนะ อ่ะ ไม่เป็นไร อืมปัตเตอร์ ไม่ใช่ห้องเฮาเสร็จไอ้ราชมา โอเคมันมาจริง ทุกคน อีลัชวิ่งผ่าน มันไม่มืดได้ไงวะ มันไม่มืดอะฮะ เฮ้ยสกิด มันไม่มืดอะ ทำไมมันไม่มืดวะ เจอแล้วฟิว